ในการรักษามะเร็งเต้านมเนี่ยค่ะ เรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือการผ่าตัดมะเร็งเต้านม เพราะเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งเลยค่ะ การผ่าตัดมะเร็งเต้านมเนี่ยไม่ได้มีแค่การตัดทั้งเต้าแล้วจบนะคะ เรามีอีกหลายตัวเลือกที่ให้เลือกค่ะ ตัวเลือกนั้นมีอะไรบ้าง และใครเหมาะกับตัวเลือกไหนบ้าง คลิปนี้มาฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ mhoyok หมอเต้านมอีกเช่นเคยนะคะ ใครที่เป็นมะเร็งเต้านม หรือมีญาติเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ แล้วกำลังหาคำตอบอยู่ว่าการผ่าตัดมีกี่แบบ หมอแนะนำให้ตัดทั้งเต้า แล้วเราสามารถเก็บเต้าได้หรือไม่ หมอเชื่อว่าคลิปนี้จะช่วยคุณได้เยอะค่ะ การผ่าตัดมะเร็งเต้านมนะคะ จะแบ่งเป็นการผ่าตัดเต้านม และการผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ข้างเดียวกันค่ะ ที่ต้องเป็นต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ข้างเดียวกันเนี่ย เป็นเพราะว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยค่ะ ที่แรกที่มันจะแพร่กระจายไปเลยก็คือต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้นี่เองค่ะ ในคลิปนี้นะคะ หมอจะเน้นโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัดเต้านมนะคะ ส่วนต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้เนี่ยเดี๋ยวหมอจะเก็บเอาไว้คลิปหน้านะคะ ไม่งั้นคลิปมันจะยาวมากเลยค่ะ และคลิปนี้นะคะ หมอจะพูดถึงคนที่เป็นมะเร็งเต้านมครั้งแรกเท่านั้น หรือเป็นครั้งที่สองแต่คนละข้างนะคะ จะไม่ได้รวมถึงการกลับเป็นซ้ำและไม่ได้รวมถึงระยะสี่นะคะ ถ้าเป็นมะเร็งเต้านมระยะสี่ การผ่าตัดที่เต้านมเนี่ยแทบจะไม่ได้ประโยชน์เลยด้วยซ้ำ จะผ่าตัดแค่ในบางกรณีเท่านั้นค่ะ การผ่าตัดเต้านมเนี่ยที่มีประโยชน์แน่ๆก็คือมะเร็งระยะศูนย์ถึงระยะสามเท่านั้นนะคะ การผ่าตัดมะเร็งเต้านมเนี่ยค่ะ หมอแบ่งเป็นสามแบบค่ะ อย่างแรกเลยที่ทุกคนต้องรู้คือสามวิธีเนี้ยค่ะ โอกาสหายเท่ากันค่ะ ไม่ได้หมายความว่าการที่เราตัดทั้งเต้าแล้วมันจะไม่กลับเป็นซ้ำ มันยังสามารถกลับเป็นซ้ำได้บริเวณหน้าอกตรงแผลผ่าตัดเดิมเนี่ยแหละค่ะ และในขณะเดียวกัน การที่เราเก็บเต้านมไม่ได้แปลว่ามันจะกลับเป็นซ้ำแน่ๆ ซึ่งเปอร์เซ็นต์การกลับเป็นซ้ำและโอกาสหายเนี่ยเท่ากันไม่ว่าจะตัดทั้งเต้า เก็บเต้า หรือว่าการตัดทั้งเต้าแล้วเสริมค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ การที่เราจะเลือกวิธีไหนค่ะ ขึ้นกับว่าเรา concern เรื่องไหนเป็นพิเศษ เช่น เรารับกับภาวะแทรกซ้อนของวิธีไหนได้ เราเป็นห่วงเรื่องความสวยงามมากน้อยแค่ไหน และให้คุณหมอช่วยพิจารณาค่ะว่าตัวเราเนี่ยเหมาะกับวิธีการผ่าตัดแบบไหน อันนั้นคือสิ่งที่สำคัญค่ะ อย่างแรกนะคะ การผ่าตัดสงวนเต้าบวกกับการฉายแสง หรือการเก็บเต้านมนี่เองค่ะสองนะคะ ก็คือการผ่าตัดทั้งเต้า หน้าอกก็จะเรียบไปเลยค่ะ และสามนะคะ การผ่าตัดทั้งเต้า แต่เก็บผิวหนังไว้เพื่อเสริมสร้างเต้านมใหม่ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ การผ่าตัดแบบสงวนเต้าบวกกับฉายแสงนะคะ นั่นก็คือการที่เราตัดเอาความผิดปกตินั้นออก เช่นก้อนหรือว่าหินปูนนะคะ ออกมาพร้อมกับขอบเนื้อเยื่อดีรอบๆก้อนเนี่ยออกมาด้วยนะคะ แต่เนื้อเต้านมส่วนอื่นๆค่ะ ยังคงอยู่เหมือนเดิมค่ะ วิธีนี้จำเป็นต้องมาพร้อมกับการฉายแสงเสมอ ถ้ามันยังมีเซลล์มะเร็งเล็กๆที่ตาเรามองไม่เห็นในเนื้อเยื่อเต้านมที่เราเก็บเอาไว้เนี่ยค่ะ การฉายแสงเนี่ยจะช่วยกำจัดเซลล์มะเร็งเหล่านั้นได้ค่ะ ในทางการแพทย์นะคะ เรียกวิธีนี้ว่า breast conserving surgery หรือว่า therapy นะคะ หรือว่าใครจะเรียก wide excision ก็ได้นะคะ บางคนผ่าตัดโดยที่ใช้อัลตราซาวด์เป็นตัวระบุขอบเขตของก้อนนะคะ ก็จะเรียกว่า ultrasound guided wide excision แต่ถ้าใครใช้เข็มนำนะคะ เช่นมีความผิดปกติเป็นหินปูนและจำเป็นต้องใช้เข็มเนี่ยค่ะนำทางเพื่อระบุตำแหน่งของหินปูน ก็จะเรียกว่า needle localized wide excision ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะจริงๆแล้วมันก็คือการผ่าตัดให้กว้างเพื่อเก็บเต้านมเอาไว้นี่เอง หลักการของวิธีนี้นะคะ ก็คือตัดก้อนตัดความผิดปกตินั้นออกไป และต้องได้ขอบ ก้อนหรือว่าขอบความผิดปกติจากการผ่าตัดเนี่ยค่ะ อย่างน้อยออกไปหนึ่งเซนนะคะ เช่นสมมติก้อนหนึ่งเซนนะคะ เราจะต้องตัดให้รอบก้อนเนี่ยค่ะ บวกไปอีกหนึ่งเซนรอบด้านเลยค่ะ เพื่อที่ให้ชัวร์ว่าเราเนี่ยเอาก้อนออกมาหรือเอาความผิดปกตินั้นออกมาทั้งหมดค่ะ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วนะคะ การที่จะดูขอบว่าหนึ่งเซนแน่ๆเนี่ยหมอจะใช้อัลตราซาวด์เป็นตัว confirm อีกทีนึงค่ะ ข้อดีของวิธีนี้นะคะ ก็คือเรายังมีเต้านมของตัวเองอยู่ ใส่เสื้อในก็ง่าย ส่องกระจกก็ยังดูสวยงามอยู่ และแผลผ่าตัดขนาดเล็กค่ะ ฟื้นตัวเร็ว ภาวะแทรกซ้อนจากการผ่าตัดเนี่ยก็จะน้อยกว่า ความตึงแผลก็จะน้อยกว่าค่ะ แล้วก็ไม่ต้องมีสายระบายออกมาที่หน้าอกหลังผ่าตัดค่ะ แต่ข้อเสียเลยนะคะ วิธีนี้จะต้องฉายแสงทุกรายค่ะ เพราะว่าเหมือนที่หมอกล่าวไปนะคะ ถ้าเรามีเซลล์มะเร็งที่เหลืออยู่ในเนื้อเต้านมที่เราเก็บไว้แล้วตาเรามองไม่เห็นเนี่ยค่ะ แสงจะเป็นตัวกำจัดได้ค่ะ ส่วนข้อเสียที่สองนะคะ ก็คือปกติแล้วเวลาหมอผ่าเนี่ยค่ะ หมอจะเอาก้อนหรือหินปูนออกมาและเผื่อขอบไว้แล้ว แต่บางทีมันไม่เกลี้ยงจริงค่ะ มีอาจจะมีเซลล์เล็กๆที่มันกระโดดไปอยู่ตรงขอบก้อนหรือขอบหินปูน หรือที่เรียกว่าไม่ free margin นะคะ ก็คือขอบเนี่ยยังมีเซลล์มะเร็งอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เราจะต้องมีการผ่ารอบสองค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเปอร์เซ็นต์ที่จะมีการผ่ารอบสองเนี่ยเกิดไม่เยอะค่ะ โดยส่วนตัวของหมอไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่าตอนผ่าค่ะ หมอจะใช้อัลตราซาวด์เป็นตัว confirm อีกทีนึงอยู่แล้วด้วยค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะ ถ้าความผิดปกตินั้นนะคะ ค่อนข้างใหญ่ แล้วเราจำเป็นต้องเอาเนื้อเต้านมออกไปเยอะ ทำให้เต้านมเสียรูปหรือเสียทรง บางทีเราจำเป็นต้องเอาเนื้อตรงบริเวณอื่นค่ะ เช่นกล้ามเนื้อด้านหลังเอามาปะเพิ่ม อย่างที่สองนะคะ ก็คือการตัดเต้าค่ะ ตัดทั้งเต้าเลย เกลี้ยง หน้าอกเรียบ วิธีการนี้หมอเรียกว่า total mastectomy ค่ะ ก็จะเป็นการเอาเนื้อเต้านม เอาหัวนม และเอาผิวบางส่วนที่คลุมเนื้อเต้านมเนี่ยค่ะ ออกไป และเอาผิวหนังที่เหลืออยู่เนี่ยค่ะ เย็บปิดเข้ามาหากัน ข้อดีของวิธีนี้นะคะ ก็คือผ่ารอบเดียวจบ ไม่จำเป็นต้องมีการมารุ้นรอผ่ารอบสองค่ะ และมีโอกาสที่อาจจะไม่ต้องฉายแสงก็ได้ ถ้ามะเร็งเนี่ยไม่แพร่ไปต่อมน้ำเหลือง แต่ถ้าก้อนขนาดใหญ่หรือว่า มะเร็งเนี่ยแพร่ไปที่ต่อมน้ำเหลือง ยังไงก็ต้องฉายแสงอยู่ดีถึงแม้ว่าจะตัดทั้งเต้าแล้วก็ตามค่ะ ส่วนข้อเสียก็คือไม่ได้ความสวยงามเลย ใส่เสื้อในก็จะยาก จะต้องมีเต้านมเทียมมาใส่เพื่อความสมดุลกันทั้งสองข้างค่ะ ภาวะแทรกซ้อนจากแผลก็จะเยอะกว่า เช่นความตึงของแผลเวลายกแขนเป็นต้นนะคะ และหลังผ่าตัดจำเป็นที่จะต้องมีสายระบายออกมาทางหน้าอก เพื่อระบายน้ำเหลืองหลังจากที่ผ่าตัดไปแล้วค่ะ สายระบายนะคะ บางทีหมอจะเก็บเอาไว้ประมาณ สอง สัปดาห์ก็จะเอาออกให้ค่ะ ส่วนอย่างที่สามนะคะก็คือการตัดทั้งเต้าแล้วเสริมค่ะ วิธีนี้นะคะก็คือการที่เราเอาเนื้อเต้านมด้านในออก เก็บผิวหนัง และเก็บหัวนมเอาไว้ ถ้าหัวนมไม่มีมะเร็งนะคะ เราจะเรียกวิธีนี้ว่า nipple sparing mastectomy ค่ะ แต่ถ้าหัวนมเนี่ยมีเชื้อมะเร็งด้วยค่ะ เราก็จะเอาหัวนมออกและเก็บแค่ผิวหนังเย็บมาชนกัน ถ้าไม่เก็บหัวนมนะคะ ก็จะเรียกว่า skin sparing mastectomy ค่ะ และหาซิลิโคนหรือว่าเนื้อนะคะ ไปปะแทนที่นมเดิมค่ะ ตัว volume หรือว่าเนื้อที่เราจะเอามาเสริมแทนที่เต้านมเดิมนะคะ ได้แก่กล้ามเนื้อหน้าท้องหรือว่าซิลิโคน หรือว่าซิลิโคนบวกกับกล้ามเนื้อหลังที่เอามาแปะแทนที่นมเดิมค่ะ ข้อดีของวิธีนี้นะคะ ก็คือเป็นเหมือนการเอาข้อดีของสองข้อด้านบนค่ะ มารวมกัน ก็คือผ่าตัดรอบเดียวจบ ไม่ต้องมีการรอลุ้นเพื่อผ่าตัดรอบสองค่ะ ความสวยงามก็ยังพอได้อยู่นะคะ มีทรงให้เราใส่เสื้อในได้ง่าย ส่องกระจกแล้วก็ยังดูสวยงาม แต่ว่าถามว่าจะสวยงามเหมือนเดิม หรือว่าสวยงามเหมือนคนที่เสริมหน้าอกหรือไม่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นแน่ๆค่ะ แต่ว่าเป็นไปเพื่อให้ใส่เสื้อในได้ง่ายขึ้นแค่นั้นเองค่ะ และมีโอกาสที่อาจจะไม่ต้องฉายแสง ถ้าเชื้อมันไม่ได้ลามไปที่ต่อมน้ำเหลือง หรือก้อนไม่ได้ขนาดใหญ่มากนะคะ ขนาดแผลก็อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับการผ่าทางเต้า แต่ก็อาจจะไม่ได้เล็กเท่ากับการสงวนเต้าค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะ ภาวะแทรกซ้อนก็อาจจะมากกว่าค่ะ ยิ่งโดยเฉพาะถ้าเราเอาเนื้อตัวเองเนี่ยมาเสริมนะคะ เช่นเอาเนื้อตรงหน้าท้องมาเสริมนะคะ ก็จะทำให้ปริมาณแผลเยอะขึ้น ภาวะแทรกซ้อนจากการผ่าตัดเนี่ยก็จะเยอะขึ้น เวลาดมยาสลบก็นานขึ้น ใช้เวลาผ่าตัดและพักฟื้นก็จะนานขึ้นค่ะ และเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนหลังผ่าตัดเนี่ยเยอะขึ้นด้วย ทำให้บางทีเกิดการดีเลย์หรือว่าการล่าช้าในการรักษาต่อไป เช่นจำเป็นต้องได้รับเคมีบำบัด แผลยังไม่หายสักทีก็อาจจะต้องเลื่อนไปก่อนเป็นต้นค่ะ ทีนี้เราจะเลือกอย่างไรนะคะ อย่างแรกเลยที่ทุกคนต้องทราบเหมือนที่หมอกล่าวไปแล้วนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเลือกวิธีไหนโอกาสการหายเท่ากันค่ะ ไม่ว่าจะตัดเต้า เก็บเต้า ตัดเต้าแล้วเสริม โอกาสหายเนี่ยเท่ากันค่ะ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ การตัดทางเต้าไม่ได้แปลว่าจะไม่สามารถกลับเป็นซ้ำได้ ยังสามารถกลับเป็นซ้ำได้อยู่ค่ะ และโอกาสการกลับเป็นซ้ำเนี่ยก็จะเท่ากับการสงวนเต้าบวกกับการฉายแสงค่ะ ทีนี้เราก็มาดูว่าเรามีข้อห้ามในการสงวนเต้าหรือเปล่า ซึ่งข้อห้ามในการสงวนเต้านะคะ ก็คือ หนึ่ง ผ่าตัดแบบสงวนเต้าไปสองรอบแล้ว ไม่เกลี้ยงสักทีหนึ่ง มะเร็งไม่หมดสักทีหนึ่ง อันนี้ก็ไม่สามารถเก็บเต้าได้ค่ะ สอง ก็คือคนไข้ที่ท้องนะคะ หรือว่ามีข้อห้ามในการฉายแสงค่ะ สาม ก็คือคนไข้ที่มียีนผิดปกติของยีนที่ชื่อว่า เอ ที เอ็ม ยีนนะคะ ที่ไม่ควรจะได้รับการฉายแสงค่ะ ก็อาจจะไม่สามารถผ่าตัดแบบเก็บเต้าได้ค่ะ เพราะการผ่าตัดแบบเก็บเต้าต้องมาคู่กับการฉายแสงค่ะ หรืออันสุดท้ายนะคะ ก็คือการที่ตัวโรคเนี่ยค่ะ มันเต็มไปทั้งเต้านม เช่นหินปูนเนี่ยกระจายไป หลายจุดของเต้านมนะคะ ซึ่งไม่สามารถผ่าแบบเก็บเต้านมได้ แต่ถ้าไม่มีข้อห้ามของการผ่าตัดแบบเก็บเต้านมนะคะ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของคนไข้เลือกได้เลยค่ะ ว่าเราชอบแบบไหน เราให้ความสำคัญกับกรณีไหนเป็นพิเศษ เช่น บางคนบอกว่าเราอายุยังน้อยอยู่ เราอยากมีเต้านมอ่ะเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ว่าเราอาจจะได้เก็บเต้านะ ถ้าเราไม่มีข้อห้าม หรือว่าอาจจะตัดทั้งเต้าแล้วเสริมนะ ถ้าเราเองอยากมีเต้าแต่ไม่อยากฉายแสง หรือว่าบางคนไม่อยากฉายแสงเลยจริงๆ ไม่สะดวกมาฉายแสงจริงๆ ก็อาจจะต้องเลือกการตัดทั้งเต้าค่ะ และบางคนไม่อยากดมยาสลบหลายรอบ ก็ไม่สามารถยอมรับความเสี่ยงได้ถ้าจะต้องผ่าตัดรอบสอง อันนี้ก็ควรจะเลือกการผ่าตัดทั้งเต้าค่ะ แต่โดยส่วนตัวหมอนะคะ ถ้าคนไข้คนไหนที่สามารถผ่าตัดแบบเก็บเต้านมได้เนี่ย หมอจะเชียร์ผ่าตัดแบบเก็บเต้านมค่ะ เพราะว่าเวลามา follow up ในระยะยาวนะคะ หมอจะสังเกตว่าคนไข้ที่ผ่าตัดแบบเก็บเต้านมหรือสงวนเต้าอะค่ะ จะ happy มากกว่าคนที่ตัดทั้งเต้าค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในปัจจุบันยาเนี่ยค่อนข้างดีเลยค่ะ ถ้าใครที่มีก้อนเต้านมเนี่ยขนาดใหญ่หรือว่ามะเร็งเนี่ยขนาดใหญ่แล้วอยากเก็บเต้านะคะ บางทีเราก็จะมีการให้ยาเคมีบำบัดเพื่อให้ก้อนเนี่ยมันยุบก่อนแล้วค่อยมาผ่าตัดทีหลังค่ะ บางคนก็อาจจะสามารถเพิ่มโอกาสการเก็บเต้าได้มากขึ้นค่ะ โดยสรุปนะคะ การผ่าตัดมะเร็งเต้านมนะคะ มี สาม แบบค่ะ หนึ่ง เก็บเต้า สอง ตัดทั้งเต้า สาม ตัดทั้งเต้าแล้วเสริมสร้างค่ะ แต่ละวิธีนะคะ โอกาสหายเนี่ยเท่ากันค่ะ แต่ว่ามีข้อดีข้อเสียและข้อห้ามที่ต่างกันค่ะ หมอแนะนำว่าให้คุณหมอที่รักษาเราเนี่ยค่ะ เป็นคนแนะนำนะคะว่าตัวเราเนี่ยเหมาะกับวิธีไหน แต่ถ้าคุณหมอบอกว่าให้เราเลือกเองได้เลยว่าวิธีไหนก็ได้ก็เหมาะกับเราทั้งนั้น อันนี้ก็เป็นหน้าที่เราแล้วค่ะ ที่จะต้องมาชั่งน้ำหนักตัดสินใจระหว่างข้อดีข้อเสียของแต่ละวิธีว่าเราให้ความสำคัญกับข้อดีหรือข้อเสียอันไหนที่มากกว่าค่ะ ถ้าใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับการผ่าตัดมะเร็งเต้านมนะคะ แล้วอยากแชร์สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ข้างใต้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หมอด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมีความรู้ดีๆมาอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ